โอ๊ยเอาไกลกว่านี้หน่อย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่กับแฟนเพจกลอ่านง่ายจากชายคนหนึ่งใช่ไหมครับผม
อ่า
ใช่ครับ
ครับผมตอนนี้เอ่อขอถามความรู้สึกหน่อยนะครับ รู้สึกยังไงที่เอ่อคุณชายได้มาตั้งแฟนเพจนี้ขึ้นมาครับผม
ได้ครับ รู้สึกยินดีครับ เพราะว่าตั้ง <chuckles> ตั้งขึ้นมาจากจิตวิญญาณจากความนึกคิดของมนุษย์ครับ
นะครับ แล้วตอนนี้คุณชายนึกคิดอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็กำลังอ่านกลอนที่ตัวเองเคยแต่งเล่นๆนะครับ
อ๋อขอขอขอฟังสักกลอนได้ไหมครับ
ได้ต้องติดตาม อี พี ต่อไปครับ
อี พี ต่อไปนะครับ
ใจใจ
แล้วแล้วแรงบันดาลใจล่ะครับผม
แรงบันดาลใจก็เป็นคนที่เรานั้นไปแอบชอบนะครับ
แอบชอบนี่นานขนาดไหนครับ
ไม่นานครับไม่นาน ก็แอบ
เริ่มต้นของการแอบชอบนี่เริ่มมาจากตรงไหนครับ
ก็เริ่มจากที่เรานั้นไปเห็นเขาครั้งแรกครับ แล้วก็เราก็เกิดอาการชอบขึ้นมาทันที
เกิดการเงียน
อ่าแล้ว
ไม่ได้เงี่ยนไม่ได้เงี่ยน
เอาต่อต่อ
ชอบเฉยๆชอบเฉย
ต่อ
แล้วแล้วตอนที่ชอบตอนนั้นเขาได้แบบทำอะไรให้เราประทับใจหรือเปล่าครับผม
ๆเขาเดินอยู่เฉยๆครับ
เขาเดินเฉยๆก็ไปชอบเขางี้เหรอครับผม
ใช่ครับเขาเดินอยู่เฉยๆก็ชอบเขา
อ๋อแล้วแล้วพอชอบมาแล้วเราก็ทำยังไงต่อบ้างครับ ได้มีการ add ฟง add เฟซไป
add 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 ไปครับ add ไป
แล้วแล้วเขาตอบไหมตอบรับไหมครับ
ก็ add ไปเฉยๆก็ไม่ได้คุยกันครับ
แล้วแล้วเขาได้รับเป็นเพื่อนไหมครับ
ขอรับรับเป็นเพื่อนรับเป็นเพื่อน
ขอถามหน่อยครับว่าคนนี้คือใครครับ
แล้วอ่า
อ๋อมันมันนาทีกว่าแล้วมันอัพนานเลยสิ
แล้ว ครับผม แล้วพอจะบอกได้ไหมครับว่าคนนั้นคือใคร
ต้องติดติดตาม อี พี ต่อไปเหมือนเดิมครับ
นี่
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
เอามีอะไรฝากถึงแฟนเพจไหมครับ
มีอะไรฝากแฟนเพจไหมครับ
ก็อ่าช่วยไปกดไลค์อ่าเพจกรอ่านง่ายจากชายคนหนึ่งได้นะครับ
แต่ก่อนพ่อเขาเรียกว่าอีพีหน้า
ขอขอขอส่งกรนี้ให้แฟนเพจหน่อยได้ไหมครับสักกรครับ
สักวันเหรอ
ก่อนนี้ก่อนไหน
ได้ได้ได้เอาเอาเอาเป็นกลที่เคยแต่งมาแล้วเนาะ
ใช่ครับเอาแบบกรแรกที่แต่งเพื่อเธอคน
ครับผม
อ่าฉันรักเธอตั้งแต่เจอเธอครั้งแรกคงไม่แปลกเพราะว่าเธอสะดุดตาเธอทำให้ฉันนั้นสะดุดขาโอ้เธอจ๋าเธอเหมือนฝันของฉันเลยแค่นี้แหละครับ
เย้